พ่อร่ำไห้ลูกชายวัย สิบเจ็ด เส้นเลือดในสมองแตกหลังพยาบาลวินิจฉัยผิด พ่อร้องมูลนิธิดังลูกชายวัย สิบเจ็ด ไปโรงพยาบาลหลังปวดหัวรุนแรงลุกนั่งไม่ได้แต่พยาบาลบอกเป็นไมเกรนซ้ำไล่กลับบ้านสุดท้ายเส้นเลือดในสมองแตกหวิดดับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มูลนิธิโรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมถนนแจ้งวัฒนะตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนายภาสกรดวงจิตอายุ ห้าสิบแปด ปีอาชีพทำสวนลำไยนายเดชานนท์ดวงจิตอายุ ยี่สิบสอง ปีพ่อและพี่ชายของนายโพคินดวงจิตอายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนชื่อดังในจังหวัดกำแพงเพชรหลังมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจนลุกนั่งไม่ได้ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรเมื่อไปถึงทางโรงพยาบาลให้น้ำเกลือและบอกว่าเป็นโรคไมเกรนให้กลับไปรอดูอาการที่บ้าน แต่พอกลับถึงบ้านได้ไม่นานลูกของตนมีอาการหนักขึ้นจนต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกครั้งภายในวันเดียวกันแพทย์บอกว่าลูกเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกอาการวิกฤตมีโอกาสรอดชีวิตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ลูกชายอยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจซึ่งตนมองว่าถ้าโรงพยาบาลวินิจฉัยโรคถูกต้องตั้งแต่แรก และไม่ไล่ให้ลูกชายกลับมาดูอาการเองที่บ้านลูกของตนคงอาการไม่หนักขนาดนี้พอสอบถามทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้คำชี้แจงอะไรจึงเดินทางนำหลักฐานเอกสารต่างๆเข้าร้องเรียนกับนายรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิให้ช่วยเหลือ นายภาสกรกล่าวทั้งน้ำตาว่าลูกของตนก่อนหน้านี้เป็นเด็กแข็งแรงชอบเล่นกีฬาไม่เคยเจ็บป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบแปด เวลา สี่นาฬิกาลูกชายมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงอาเจียนลุกนั่งเองไม่ได้และดวงตาสู้แสงไม่ได้จึงรีบนำตัวส่งโรงแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรพอไปถึงมีเจ้าหน้าที่พยาบาลเขามาสอบถามอาการและพาเข้าไปในห้องฉุกเฉินก่อนจะให้น้ำเกลือและนอนพักอยู่บนเตียงผู้ป่วยจนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพยาบาลได้เขามาบอกให้พาลูกชายกลับไปรอดูอาการต่อที่บ้านทั้งที่ตอนนั้นลูกชายอาการยังไม่ดีขึ้นเลยซึ่งแม่ของน้องก็บอกกับพยาบาลว่าขออยู่ที่โรงพยาบาลต่อได้ไหมลูกชายยังอาการไม่ดีขึ้นเลยแต่ทางพยาบาลไม่ยอมบอกว่าลูกชายตนมีอาการเป็นโรคไมเกรนจึงต้องยอมทำใจพาลูกกลับมาดูอาการต่อที่บ้านกันเอง จนเวลา ยี่สิบนาฬิกาลูกชายร้องบอกว่าหัวจะระเบิดแล้วปวดหัวมาก จึงรีบพาลูกกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งพอไปถึงแพทย์ดูอาการแล้วรีบพาไปห้องเอ็กซเรย์สแกนสมองก็พบว่าลูกเส้นเลือดในสมองแตกแพทย์ต้องรีบทำการผ่าตัดหลังผ่าตัดเสร็จแพทย์บอกว่าให้ทำใจลูกชายมีโอกาสรอดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้ลูกชายอยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจถ้าถอดออกก็เสียชีวิต นายภาสกรกล่าวอีกว่าตนพยายามสอบถามกับทางโรงพยาบาลถึงขั้นตอนการรักษาว่าตอนแรกลูกตนก็อาการไม่ดีตั้งแต่มาโรงพยาบาลแรกแล้วทำไมถึงไล่ให้ตนพาลูกกลับไปดูอาการที่บ้านอีกจนลูกเป็นหนักมากขนาดนี้ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรที่ชัดเจนมีแต่มาถามตนว่า จะให้ถอดเครื่องช่วยหายใจไหมจะบริจาคอวัยวะไหมทั้งที่ลูกตนยังไม่ตายพวกตนยังพยายามจะช่วยลูกให้ถึงที่สุดทั้งโพสต์ขอรับบริจาคเลือดเพื่อมาผ่าตัดลูกอีกครั้งทุกวันนี้ตนและครอบครัวเหมือนตกนรกทั้งเป็นที่เห็นลูกชายต้องมานอนเป็นผักรอคอยความตายเรื่องนี้ถ้าโรงพยาบาลวินิจฉัยโรคถูกต้องตั้งแต่แรก และยอมให้ลูกชายได้นอนรอดูอาการที่โรงพยาบาลจนกว่าจะดีขึ้นลูกตนคงไม่หนักถึงขนาดนี้ ด้านทนายรณรงค์กล่าวว่าเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลต้องออกมาชี้แจงให้กับครอบครัวทราบถึงการรักษาว่ามีความผิดพลาดตรงไหนหรือไม่เกิดจากสาเหตุใดทำไมถึงให้ผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตกลับไปดูอาการกันเองที่บ้านจนลูกชายเขาอาการวิกฤตหนักนอนเป็นเจ้าชายนิทรามีชีวิตอยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจหลังจากนี้จะพาผู้เสียไปยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมที่กระทรวงสาธารณสุขต่อไปหลังร้องเรียนเสร็จแม่น้องโทรบอกสามีให้รีบกลับไปดูใจลูกชายอาการไม่สู้ดี ล่าสุดวันนี้ หก มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าน้องโพกินได้เสียชีวิตแล้วช่วงเย็นวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาโดยพ่อแม่และญาติญาติได้เดินทางมารับศพของน้องโพกินที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลกำแพงเพชรเพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพิกุลหมู่ที่สามตอนนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโดยที่วัดมีเพื่อนๆเดินทางมาร่วมรดน้ำศพด้วย